อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่เราซื้อมา แพ็คละ 5 ยูโร 200 บาท อร่อยนะ เรามาแกะชิมกันเลย น่ากินมากเลย ไม่รู้เปรี้ยวไหม อือหือ จืด ไม่เปรี้ยว จืด ทำพริกเกลือมาแล้ว ซื้อเพียงแค่นี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเดือนมิถุนาเราไปกินที่สวน ในสวนกินไม่อั้น